ไฟหน้าดีไซน์สปอร์ตโฉมหมูป่าแบบนี้สีขาวบอกเลยว่าคันนี้ได้ทั้งความหล่อและความเท่สี่ประตูยกสูงคันนี้มาพร้อมเกียร์ธรรมดานะครับ สภาพนางฟ้ามากๆ ภายในสวยงามนะครับ สปอร์ตลงตัวสุดๆ ดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเซลแม็กอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถกระบะที่บอกเลยว่าหล่อมากๆนะคันนี้นะครับใครที่ชอบรถที่เป็นเดิมๆจากโรงงานแล้วหล่อมาเลย Toyota Revo 2.4 รุ่น MID คันนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะ เขาได้เป็นรุ่น Prerunner นะกระบะยกสูงนะครับ4ประตูมาพร้อมเกียร์ manual นะครับขับขี่เร้าใจแน่นอนนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปรีวิวเลยนะครับ บอกก่อนนะว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับผม ยังไม่ล้างยังไม่ปรับสภาพเลย แต่พามาดูก่อนเพราะว่าสวยมากนะครับ คันนี้นะผมมองว่าแค่ล้างก็พร้อมขายแล้วนะ ก่อนจะไปดูคลิปด้วยกันนะครับ ผมฝากนะกดติดตาม รถสวยผมมีให้ดูทุกวันเลยนะครับ แล้วก็นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ กดแชร์รถคันนี้นะครับ ส่งไปให้เพื่อนๆ ส่งไปให้แฟนๆนะครับ ที่ จะนั่งรถไปข้างๆเราได้ดูรถคันนี้ไปด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวคันนี้นะครับ ผมจะพามารีวิวก่อนเลยนะนี่เห็นไหม จะบอกว่ารถเราเข้ามาทุกวันเลยนะ ช่วงนี้ช่างทำงานหนักเลย แต่ว่าคันนี้ผมบอกเลยว่า ช่างจะชอบมาก เพราะเขาเดิมมากนะครับ เดิมมากไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับโฉมหมูป่าแบบนี้เลยนะครับ เป็นรถปี 2021 นะครับ คันนี้บอกราคาต้นคลิปเลยดีกว่านะ 599,000 บาท ราคาดีมากนะครับ ราคาดีมากกับโฉมใหม่แบบนี้นะครับ คือมันครบมาหมดแล้วอ่ะ ใช้เดิมๆได้เลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime มีให้ แต่บอกคู่นะให้มาครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ หมูป่าเนี่ยเขาเป็นรถที่มีความสปอร์ตนะครับ แล้วก็ ลงตัวสวยงาม คือถ้าจะไปแต่งอะไรเพิ่มนิดหน่อย ผมว่าแต่งแม็กก็พอละ แต่คันนี้แม็กของโรงงานเดิมๆก็สวยนะ เป็นแม็ก two-tone นะครับ จากโตโยต้าเลยนะครับนี่เห็นไหม ส่วนเนี้ยสภาพรถนะอย่างที่บอกว่ารถเข้าใหม่นะ เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ งานแม็กเดี๋ยวเก็บให้นะครับนี่มีริ้วรอยบ้างนะโดนพวกหินพวกอะไรพวกนี้เนาะนิดหน่อยนะครับจัดการให้นะ แต่ว่าดอกยางนะครับ นี่โอ้โหสบายสบายนะครับซุ้มล้อโช้คอัพสภาพดีนะครับ นี่คือรถเข้าใหม่นะเห็นไหมจะมีคราบพวกคราบฝุ่นเข้าไปเนาะเรื่องปกตินะครับ แล้วก็คันนี้ มาลายข้างนะครับ ติดตั้งมาให้แล้วนะครับ ผมมาพร้อมนี่เลย ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีแบบโครเมียมนะครับสวยมาก คันนี้เขาตกแต่งโครเมียมทั้งคันนะก็คือมือจับก็โครเมียมนะครับกระจกโครเมียมนะข้างในตรงมือจับก็โครเมียมนะดูให้ดูหน่อยดีกว่าเนาะ ข้างในนะครับ ก็ตรงมือจับเป็นโครเมียมเหมือนกันนี่เห็นไหม โอ้โหสวยกริบ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะ นี่นะครับบุหนังมาให้นะครับบุผ้ามาให้บุผ้ามาให้นะครับ ข้างในคุมโทนนะครับ ได้เป็นเบาะผ้านะ เส้นได้นะครับ จะเห็นเนื้อเดินเรียบร้อยมากนะครับ ตัวเบาะนะครับ ไม่มีชำรุดเสียหายนะ คอนโซลนะครับ บริเวณหน้านี่โอ้โหสวยมาก กระบะยุคหลังๆของโตโยต้าผมมองว่าเขาดีไซน์มาสวยนะโครงสร้างหน่อยดีกว่านะครับ เห็นแล้วว่าตัวแผ่นเหล็กต่างๆเนี่ยนะครับ สภาพสมบูรณ์มากนะครับ ไม่มีบิดงอนะครับ ตัวเม็ดอาร์คนะครับเม็ดสปอตนี่อยู่ครบถ้วนเลยครับ รถทุกคันนะครับการันตีให้นะครับโครงสร้างไม่มีชนหนักมีความจมน้ำแน่นอนนะถ้าลูกค้านำไปตรวจเจอนะครับที่ศูนย์โตโยต้าผมรับซื้อคืนเลย 100% นะครับ นี่ ดูดีกว่านะนี่ข้างในนะครับ เบาะบนพับได้นะผมก็ชอบนะตรงที่กระบะทุกวันนี้เขามีความใส่ใจนะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยต่อให้เป็น4ประตูเบาะบังคับไม่ได้นะอันนี้พับได้นะครับวางแก้วน้ำวางแขนได้สบายๆเลยนะครับฝ้าเพดานนะครับสะอาดสะอ้านเลยนะมีพวกคราบฝุ่นเล็กน้อยนะ แต่ว่าไม่มีรอยขีดเขียนอักขระเลขยันต์ใดๆนะครับนี่ โครงสร้างข้างหลังกันหน่อย เม็ดสปอตนะครับเม็ดอาร์คสวยงาม คือถ้ารถมัน สภาพไม่ดีอะครับเดี๋ยวตอนจัดไฟแนนซ์น่ะมันจะจัดไม่ได้นะครับ รถทุกวันนี้ไฟแนนซ์เข้มงวดมากนะ อยากให้มาทดลองขับนะครับอยากให้พาช่างมาดูนะครับนี่คันนี้เป็น Prerunner นะครับเป็นตัวยกสูงนะ ดูในส่วนของช่วงล่างหน่อยนะแชสซีเป็นไง เดิมๆหมดนะครับไม่มีตัดต่อไม่มีไปบอสแชสซีมาแน่นอนนะครับ ยางอะไหล่มีให้นะครับอยู่ด้านล่างเลยนี่ ยางอะไหล่มีให้นะครับ เห็นไหมพวกเพลาพวกแหนบสมบูรณ์หมดนะครับ คันนี้นะครับมีกล้อง built-in มาจากโรงงานนะ นี่ แล้วก็ไฟท้ายนะครับเขาจะได้ เป็นไฟ guiding แบบ LED แล้วนะครับเป็นเลข3นี้เลยสวยมากนะครับ คือผมคิดว่า Revo อ่ะเป็นรถที่อาจจะไม่ดีไซน์ที่แบบว่าหวือหวามากมายนะแต่ว่าเขามีความลงตัวแล้วดีไซน์เขาอ่ะ มันสวยใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับนี่บิดกุญแจแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวหน้าจอนะครับแล้วก็ตรงนี้นะจะมีรถมาต้อนรับเรานะครับผมนี่ก็มี Toyota ด้วยนะครับ เห็นไหม พวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มหนังมาอย่างดีเลยนะครับแล้วก็เป็นแบบว่า multifunction นะครับมีความสปอร์ตลงตัว พวงมาลัยนะครับหุ้มหนังมาอย่างดีสภาพสวยมากๆเลยนะครับแล้วดูจอกลางนะเห็นไหมเขา touch screen ได้นะครับคือผมชอบรีโวอย่างหนึ่งตรงที่เขาสามารถปรับให้เสียงลำโพงอ่ะมันดังหรือเบามุมในมุมหนึ่งได้นะครับอย่างเช่นเวลาแบบว่าขับอยู่แล้วแบบแฟนหลับเราไม่อยากให้ลำโพงข้างๆเขามันดังอ่ะเราให้มันดังแค่ฝั่งเราได้นะ ทำให้แบบว่าเวลาเขานั่งตรงเขาอ่ะก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงซึ่งก็จะทำให้เขาหลับสบายเป็นไงมันเป็นความใส่ใจนะที่รถให้มานะครับแล้วก็นี่เลย ไฟแสดงสถานะของ Airbag นะครับติดแบบนี้นะครับก็สบายใจเลยว่ารถไม่มีปัญหานะครับ Airbag ทำงานทุกตัวแน่นอนนะครับนี่ ส่วนนะครับในส่วนของตัว ปรับอากาศนะครับจะได้เป็นแบบแมนนวลนะแต่ว่าปรับตั้งง่ายนะครับแล้วก็อยู่ตำแหน่งที่ดีด้วยนะ แล้วก็คันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ธรรมดาแต่ว่ามีโหมด Eco Mode Sport มี E เขาเรียกว่า Power Mode มาให้นะ Power Mode ก็แบบว่าเราอยากได้ความเร่งที่มันแบบว่าแรงๆวิดปาร์ตหน่อยนะครับอยากแซงแบบว่ารถบรรทุก18 ล้อ 2 คันติดอะไรเงี้ย กด Power Mode แล้วเหยียบเลย ส่วน Eco Mode นะครับ เอาไว้ save ค่าน้ำมันนะเวลาเดินทางทางไกลนะครับจะได้ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ ช่องเก็บแว่นกันแดดนะ สภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวไฟนะติดปกติทุกอย่างนะ เห็นไหม นี่ ครบถ้วนนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะรถคันนี้ อย่างที่บอกว่าคันนี้ช่างน่าจะชอบเพราะว่าน่าจะแบบว่าล้างแล้วก็คือพร้อมขาย โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องหน่อยดีกว่านะครับ มาต่อที่บริเวณห้องเครื่องนะครับ ผมพาไปเริ่มที่ฝากระโปรงกันก่อนเนาะเห็นไหมครับนี่ มีคราบฝุ่นนะครับ อย่างที่บอกว่ารถมันเข้าใหม่เนาะแต่ว่าจะให้ดูพวกโครงสร้างก่อนนะเห็นไหม ไม่มีรอยแกะนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ตัวซีลเนี่ยจะเป็นสีแบบว่าเนียนๆไปกับฝากระโปรงเลยนะครับ ส่วนของโครงสร้างนะครับ ในห้องเครื่องนะ จะเห็นเลยว่า พวกเม็ดอาร์คนะครับ หรือว่าการเชื่อมต่างๆเนี่ยปกติหมดเลยนะรอยแต้ม QC นะครับเนี่ยเห็นไหมพวกรอยแต้ม QC มาจากโรงงานเนี่ยอยู่กันแบบ อุ่นหนาฝาคั่งนะครับเห็นไหม นี่ เครื่องยนต์นะครับ รอบๆจะเห็นเลยว่าไม่มีพวกคราบน้ำมันนะครับ พวกคราบอะไรพวกนี้เลยนะ ก็ค่อนข้างสภาพค่อนข้างสวยนะ คือคันเนี้ยจะติดฝุ่นแดงหน่อยเขาคาดว่านะ ทางที่ลูกค้าใช้บ่อยๆนะน่าจะเป็นทางที่แบบว่าเป็นฝุ่นดินแดงนะครับ มันทำให้ตัว เนี่ยฝุ่นมันเกาะนะฝุ่นดินแดงมันเกาะตามอุปกรณ์นะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะทำความสะอาดก็กริบๆแน่นอน คันนี้เข้าใหม่แต่ว่านำเสนอมาก่อนนะครับ จะได้จับจองทันคนอื่นนะ เพราะว่ารุ่นนี้บอกตามตรงว่าขายดีมากนะครับ ก่อนตอนนี้เอาเข้ามาประมาณ3คันสเปคเดียวกันเลยนะครับ ไปหมดแล้วนะ เข้ามาอีกนะครับ ถ้ารอปรับสภาพแล้วค่อยถ่ายเนี่ยไม่ทันคนอื่นแน่นอนนะครับ สนใจคันนี้นะครับผม 0 9 4 8 8 5 0 5 2 6 เบอร์นี้คุณลูกค้า add ไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถโทรหาผมได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้ายังไม่หลับผมรับสายแน่นอนนะครับ และนะครับก่อนจากไปวันนี้นะ ผมฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ วันพรุ่งนี้ผมจะเอารถดีๆคันไหนสวยๆคันไหนนะครับ มานำเสนอจะได้ให้พลาดกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ และสวัสดีครับ